วันนี้บก.สไตล์จะมี เรื่องมา
นำเสนอ
นำเสนอ ตอนนี้ช่างบอกแก้ไม่จบ
เครียดหายเลย
การเป็นไงช่าง อธิบายให้ทุกคนฟังหน่อย
อาการของมันคือ
คือรถ ไอ้รถรุ่นเนี้ย
ปั๊ม Air Blade อะ ปั๊มเซตน้ำมันอะมันไม่ค่อยปั๊มน้ำมันขึ้นคาบู
คือ Air Blade มันเป็นรถที่ ถังน้ำมันอยู่ล่าง
น้ำมัน ล่างคอยต้องปั๊มน้ำมันขึ้นข้างบน
อยู่ตรงนี้ ต้องเราใช้ปั๊มเหมือนรถเก๋งใช่ป่ะเหมือนรถยนต์ ทีนี้แล้วก็เขาไปโมสายไฟด้วย เจ้าของเดิมเขาเนาะ ทีนี้ก็ระบบก็ไม่ดีแก้ปัญหาไงก็ไม่จบ นี่ครับ เราแก้ปัญหายังไงครับช่าง
ย้ายถังขึ้นข้างบน ง่ายกว่ากันเยอะ
ย้ายถังขึ้นข้างบนใช้ ไหลลงจบเลย ไหลลงคาบูจบเลย
อะไรลง
อันนี้ใช้ถังของอะไรครับเนี่ย
Y100
ยามาฮ่า
ยามาฮ่า Y100
Y100 เหรอ
ยามาฮ่า Y100 เมตรได้หมด
ใส่ได้พอดีเลยเหรอไหนเดี๋ยวขอดูตูดหน่อยขอดูต้องตูดหน่อยเราโมยังไงเดี๋ยวนำเสนอให้
ไม่พอดี ตูดก็ทุบนี่มันนูนขึ้นมา
เพื่อนๆดูหน่อย นี่ครับ
หน่อยเดียว
ทุบลงไปหน่อยนึง อ๋อแล้วก็นี่วิธีล็อก คือเนี่ยเขาต่อตรงมาไอ้กุญแจไม่ได้ใช้เจ้าของเดิมเขาต่อตรงมา แล้วก็ เหมือนกับ ระบบปั๊มไม่ดีอ่ะ มันไม่ทำงาน อัตโนมัติ ใช่ไหมนี่ปั๊มนี่ใช่ไหมนี่
เปลี่ยนแล้ว
ขึ้นคาโบมั่งไม่ขึ้นมั่ง นี่เลย
ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งเปลี่ยนเลยจบเลย
เจองี้เลยแม่งเลยต่อตรงแล้วก็ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมานำเสนอแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ